ในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเล่น map เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ เก้าสิบเก้า คืนในป่าแบบปกตินะครับทุกคนซึ่ง map ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้เนี่ยจะเป็น map ที่เลียนแบบแล้วก็ก๊อปไปนั่นเองนะครับทุกคนผมก็จะไปลองเล่นให้ทุกคนดูหลายๆ map เลยนะครับว่า map ต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับทุกคนแต่ก่อนไปรับชมผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมกันด้วยนะครับใกล้จะ สองหมื่นห้าพัน sub แล้วเย่คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยงสุดเทพ และผลไม้ต่างๆใน Grow a Garden และยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox รับ gift game pass และบริการอื่นๆอีกมากมาย สะดวกปลอดภัยและรวดเร็วต้องที่ Nemo Shop เลยครับ UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก เอ เอฟ เค แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ เอ็ม วี ไอ พี จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง สาม เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ โอเค อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ นี่ก็คือ map เก้าสิบเก้า คืนทั้งหมดที่มีอยู่ใน Roblox นั่นเองนะครับทุกคนส่วนอันไหนที่มันดูไม่คล้ายเนี่ยผมก็จะขออนุญาตไม่เล่นนะครับทุกคนก็มีหลาย map มากมายเลยนะครับทุกคนอย่างที่รู้กันเลยว่าถ้า map ไหนดังเนี่ย map ต่างๆ ก็จะออกมาเลียนแบบนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่อันแรกเลยนะครับมีชื่อว่า เก้าสิบเก้า คืนในป่า Color Beach นั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าสะพานสีนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับเจ้า map โอ้โหมันมี pop-up อะไรเด้งขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยทุกคนแต่ว่ามี daily reward ด้วยนะ และที่สำคัญที่ผมโฟกัสนะครับทุกคนคือคนเล่นมันเยอะอยู่นะครับทุกคนซึ่งมันเล่นยังไงนะเออมันเหมือนจะต้องเดินไปทางนี้นะครับแล้วไอ้นี่มันเกี่ยวกับ เก้าสิบเก้า คืนยังไงวะทุกคนผมงงว่ะปกติมันจะต้องเป็น map survival ไม่ใช่เหรอครับหมาป่าเหรอโอเคโอเคอ๋อเหมือนมันจะเป็นแบบว่านับเวลาถอยหลังนะครับทุกคนแล้วก็ให้เราไปยืนอยู่ตรงที่ที่มันเป็นรูปตามที่มันกำลังนับถอยหลังนั่นเองนะครับทุกคนส่วนอันอื่นเนี่ยมันก็จะหายไปหมดเลยนะครับถ้าหากเราเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นเราก็จะตกนั่นเองนะครับผมขอเบรกที่ตรงนี้แล้วกันนะนี่แล้วก็อีกอันนึงอยู่ไกลมากเลยนะทุกคนซึ่งแบบว่าพอไปถึงนู่นเนี่ยมันเขียนว่า หมื่น นะครับหมายความว่าเราอาจจะได้ หมื่น นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองเล่นจนกว่าจะสุดเลยนะครับผมแอบนี้อึ๊บ ว้ายมีคนตกไปแล้วทุกคนคือมันไอ้กวางมันตกไปต่อหน้าต่อตาเลยแล้วทุกคนตรงนี้มันเหมือนยังไปได้ต่อนะครับทุกคนถ้าตรงไหนยังไปได้ต่อเราก็พยายามไปไปนะครับทุกคนเพื่อแบบว่าให้มันจบไวขึ้นนั่นเองนะครับนกฮูกนกฮูกนกฮูกโอเคเราจะไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเหลือประมาณสองวิเราก็จะเบรกตรงนี้นะมันผลักได้ด้วยไหมเหมือนมันจะผลักได้ด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็จะไม่ซื้อนะครับโอเคผมใกล้มากนะทุกคนผมถึงแล้วนะปุ๊บโอเคเราก็จะได้เงิน หมื่น นะครับทุกคนแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ที่ตรงข้างแรกเอ้ยตรงที่จุดสตาร์ทนั่นเองนะครับทุกคน map ก็น่าจะวนอย่างนี้นะครับซึ่งจนถึงตอนนี้ผมก็ยังงงๆอยู่เลยนะครับทุกคนว่ามันเกี่ยวกับ เก้าสิบ เก้า คืนเอาชีวิตรอดยังไงนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ map ต่อไปนะครับทุกคน map ที่สองนะครับนั่นก็คือ Steal เก้าสิบเก้า in the Forest นั่นเองนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับแบบว่า Steal Brainrot นะครับทุกคนที่แบบว่าให้เราซื้อแล้วก็เอามาไว้ที่ฐานของเรานั่นเองนะครับทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคือผมไม่แน่ใจว่าผมไปกดโดนอะไรหรือเปล่าทำไมมันพวก map อย่างนี้มันถึงชอบขึ้น pop-up กันจังทุกคนอ่านี่ก็จะเล่นเหมือนกับ เก้าสิบเก้า เอ้ยไม่ใช่ Steal a Brainrot เลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมมีเงินอยู่เท่าไหร่มันดูเงินตรงไหนเนี่ยโอเคโอเคผมมีอยู่หนึ่งร้อยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวหาซื้อสักตัวหนึ่งโอเคซื้อเจ้าเด็กนี้มาก่อนนะครับทุกคนน้องก็คือโคลาคิดหรือว่าเจ้าหมีโคลานั่นเองนะครับทุกคนเป็นเด็กโคลานะอุ้ยตรงนู้นมีคนซื้อไอ้นี่ไปด้วยนะครับทุกคนคือแบบว่า map นี้ก็น่าจะเล่นง่ายๆนะครับทุกคนแบบว่าก็เก็บตังค์แล้วก็ล็อกนู่นนี่นั่นปกติเลยนะครับซึ่งผมมองว่ามันก็เล่นค่อนข้างง่ายนะครับทุกคนแต่ถ้าจะเล่นแบบนี้ผมว่าเราไปหาเล่นในส่วนของ Steal a Brainrot ดีกว่านะครับต่อมานะครับทุกคนเป็น map ที่มีชื่อว่า เก้าสิบเก้า คืนในป่าแบบต่อสู้นั่นเองนะครับทุกคน เก้าสิบเก้า Night in the Forest Battle นั่นเองนะครับทุกคนอาจจะเป็นการเอาหลาย ๆ ตัวมาสู้กันหรือยังไงผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะครับเหมือนเราจะต้องเลือกฝั่งนะครับทุกคนซึ่งฝั่งกวางเนี่ยมีเก้านะครับทุกคนฝั่งนกคู่ก็มีเก้าเพราะฉะนั้นผมจะขออยู่ฝั่งนกคู่แล้วกันทีม full เอาทีมเต็มงั้นผมอยู่ฝั่งกวางแล้วกันนะครับทุกคนไปมันคือมันเล่นยังไงนะโอเคมันเหมือนจะมีให้เราออกไปต่อสู้กับสีน้ำเงินนะครับอ๋อมันจะแบ่งเป็นสองสีนะครับทุกคนแล้วก็มีสีน้ำเงินกับสีแดงนั่นเองนะครับชู่ชู่ชู่ก็เหมือนกับแบบว่าให้สู้กันนะครับทุกคนแบบสู้ๆกันแล้วก็ใครได้คะแนนเยอะกว่าก็จะชนะนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยสีแดงก็กำลังแพ้อยู่นะครับทุกคนซึ่งเจ้าเอาเอาเปิดไม่ได้ฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยสีแดงกำลังแพ้อยู่นะครับทุกคนแล้วก็สีน้ำเงินกำลังนำอยู่นะแต่ทำไมผมไม่ค่อยเห็นตัวสีน้ำเงินเลยมันไปไหนกันหมดนะมันมี mechanic ในการต่อบล็อกด้วยนะทุกคนดูดิคือเราสามารถต่อบล็อกเพื่อหลบได้นะเฮ้ยมันเท่ดีนะทุกคนมันสามารถต่อบล็อกได้ด้วยแล้วก็มีเป็น sword ให้เรานะครับทุกคนแล้วก็ cannon นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือที่ขุดนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งการขุดนี่เหมือนมันจะขุดลงไปข้างล่างได้อย่างนี้นะเป็นแบบว่า map ขุดนะครับทุกคนผสมกับ map ขุดนะครับเดี๋ยวผมขอจัดการคนนี้ก่อนให้จ้า อุ้ยโดนไหมไม่โดนนะทุกคนเขาถือถือดาบมาแล้วโอ้ยซะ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 มันมีหัวใจให้ด้วยนะครับทุกคนซะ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 ผมน่าจะชนะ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 ตุ้มเรียบร้อยนะอ๋อยังไม่ยังไม่นี้ทุกคนยังไม่นะมันเหลือหัวใจเดียวนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเออ แล้วก็ ตุ้มมันหลบได้เรียบร้อยนะครับทุกคนตัวแรกของผมก็มันก็สามารถต่อบล็อกได้อย่างนี้เลยนะครับทุกคนเขาก็มาต่อกันเป็นฐานกันนะแล้วก็จะมีหัวใจนะครับทุกคนถ้าหากเราโดนหนึ่งครั้งเนี่ยหัวใจก็จะหายไปหนึ่งทีนั่นเองนะครับผมเจอโจทย์ละมากันสองคนผมเจอโจทย์ละทุกคนเขามากันสองคนนะเฮ้ยเชเชอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังเจ็บโอ้ยมันหายไปทีละครึ่งหัวใจปะผมไม่แน่ใจนะครับทุกคนชิวนี่โดนไปหนึ่งดอกนะครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่เอาดิเอาดิเอาดิกวางทีมกวางครับทีมกวางเรียบร้อยนะครับทุกคนโดนไปอีกคนนึงแล้วนะผมขออีกสักคนอุ้มเรียบร้อยโดนไปสี่สิบนะทุกคนตอนนี้ผมเหมือนจะโดนลุมนะเพราะว่าทีมกวางไม่มาเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะเอาถอยไปนู่นแล้วเอาวิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปนู่นแล้ว วุ้ซ่า นี่นะครับผมก็อยู่ในฐานเลยนะทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในฐานของสีน้ำเงินเลยนะผมไม่กลัวใครทั้งนั้นไม่กลัวใครทั้งนั้นตอนเนี้ยผมไม่กลัวใครทั้งนั้น นี่ไงโดนไปก่อนหนึ่งทีนี่ไงอุ้ยผมโดนลุมนะครับทุกคนอึ๊บอึ๊บ ผมพยายามหลบนะครับ นี่ไงผมโดนลุมแต่ผมหลบได้นะครับโอ้โห กระเด็นไปนู่นเลย <laughs> กระเด็นไปอย่างไกลโอ้ยโอ้ยโอ้ยสะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาตัวใหม่เราเอาตัวใหม่เอ้ย map นี้มันแบบว่ามันมันอยู่นะทุกคนจริงๆแล้วอ่ะอุสะ อุสะนี่ไงทุกคนคือแบบนี้ผมว่ามันมันอยู่นะทุกคนถ้าแบบว่าถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนเป็นอะไรนะเปลี่ยนเป็นแบบเปลี่ยนเป็นโมเดลอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับเก้าสิบเก้าคืนแล้วก็เอามาตั้งเป็นชื่อว่า Battle เงี้ยน่าจะมันนะทุกคนผมคิดว่ามันมันอยู่นะแบบเนี้ยมาเลยต่อบล็อกทำไมต่อบล็อกทำไมทำไมอ่ะทำไมอ่ะเรียบร้อยนะครับทุกคนตอนนี้คือผมโหดมากนะทุกคนคนเดียวไล่เก็บทั้งฐานเลยนะครับฐานน้ำเงินตอนนี้โดนผมกระจายเลยนะครับทำไมอ่ะนี่เอายิงโดนตัวเองเอาโอ้โอ้ยแย่แล้วทุกคนผมเหลือสามหัวใจนะครับ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมาดิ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 เหมือนผมจะเล่น map นี้นานกว่า map อื่นๆที่รีวิวมาเลยนะครับทุกคนเพราะว่า map นี้มันผมว่ามันมันนะผมพูดตามตรงเลยว่ามันมันนะครับทุกคนอาจจะต้องเปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยที่มันไม่ได้ติดกับส่วนเก้าสิบเก้าคืนนะครับทุกคนผมว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ map นี้อาจจะเป็น map ในดวงใจของใครสักคนหนึ่งก็ได้นะครับทุกคนผมมองว่าอย่างนั้นนะโอเค map ต่อมาของเรานะครับทุกคนผมจะขอข้าม เก้าสิบเก้า Day in Cave ไปนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ผมก็จะขอข้ามไปส่วนอันนี้ เอ ไอ นะครับก็จะขอข้ามไปเหมือนกันอันนี้ก็ขอข้ามไปเหมือนกันนะครับทุกคนมาดูไม่มีเค้าโครงของเก้าสิบเก้าคืนเลยนะครับแต่ที่น่าสนใจเนี่ยจะต้องเป็นอันนี้นะครับทุกคน Survival เก้าสิบเก้า Day in the Forest หรือว่าเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับผมตั้งความหวังไว้กับอันนี้สูงมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีคำว่า Survival นะครับทุกคนเฮ้ยโอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน map แล้วนะครับ map นี้ดูเหมือนจะโอเคนะครับทุกคนแต่ว่าผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะต้องทำอะไรยังไงนะครับแต่ว่ามันมันมีวันบอกนะครับทุกคนดูดิมันมีวันนู่นวันนี่นะครับอ๋อทำไมผมโดนกวางอ๋อเหมือนกับว่าเราจะต้องใช้ไฟฉายของเรานะครับทุกคนให้กวางไม่มายุ่งกับเรานั่นเองนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่โดนกวางไล่นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยกวางจะไล่ตบเราอย่างนั้นนะครับทุกคนถ้าหากเราไม่ใช้ไฟฉายส่องนะแล้วก็แบบเราจะต้องมีชีวิตรอดให้นานที่สุดนะครับทุกคนซึ่งวันนี้เป็นวันที่หนึ่งของผมนะครับแล้วก็มีคนที่ทำได้มากสูงสุดคือหนึ่งร้อยสิบวันนั่นเองนะครับทุกคนน้องก็คือการเอาไฟฉายส่องหน้ากวางไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับทุกคนผมว่าน่าจะไม่มีอะไรนะเอาไฟฉายหมดผมมองว่าแบบนี้มันก็เฉยๆนะครับทุกคนมันดูแบบว่าผมไม่แน่ใจว่า mechanic ของมันคือการเล่นยังไงนะครับซึ่งตรงนี้ผมอาจจะไม่แน่ใจนะครับอาจจะทำให้ไม่สนุกหรือว่ายังไงถ้าใครรู้วิธีการเล่นแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับ map นี้ก็ขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ Ram เก้าสิบเก้า Night หรือว่ากระทิงเก้าสิบเก้าคืนนั่นเองนะครับปกติมาสคอตจะต้องเป็นกวางนะครับแต่อันนี้เป็นกระทิงก็ดูน่าสนใจดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหมือนกับว่าเราจะอยู่ในคุกนะครับทุกคนแหละผมกดเริ่มเลยนะครับแล้วก็มีให้เลือกด้วยว่าจะเล่นแบบไหนนะครับ easy หรือ hard จะเป็นอะไรเป็น third person หรือ first person ดีงั้นผมเอาเป็น third person แล้วกันนะครับทุกคนโอเค มีระบบ reward เหมือนปกตินะครับทุกคนแล้วก็จะต้องยังไงอ๋อเป็นเหมือนแบบ obby หนีไปเรื่อยๆนะครับทุกคนน่าจะใช่นะเดี๋ยวลองลองดูนะครับปึ๊บโอเคเราสามารถ obby หนีไปเรื่อยๆได้นะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะต้องไปยังไงมีจุดประสงค์ยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราตามคนข้างหน้าไปก่อนนะครับทุกคนโอเคมันจะมีกวางไล่เราด้วยนะครับทุกคนตรงนี้เอ้ยไม่ใช่กวางมันเป็นกระทิงนะครับกระทิงจะพยายามวิ่งไล่เราหมายความว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องไปให้เร็วที่สุดเลยนะครับไม่งั้นเราก็จะโดนไล่นั่นเองนะโอเครอดละนี่นะครับนี่นะครับเอ๊ะทำไมผมถึงไปตรงนั้นไม่ได้ติดอะไรอ๋อผมจะต้องไปสแกนลายนิ้วมือข้างล่างนู่นเลยเหรอแล้วกวางเอ้ยแล้วกระทิงมันเฝ้าอยู่นะครับทุกคนผมจะต้องสแกนลายนิ้วมือนะโอเคกดอะไรไม่ได้เลยนะครับทุกคนจะเสีย Robux อย่างเดียวเลยนะครับคือแบบว่า map อย่างเงี้ยทุกคนไม่ว่าเราจะกดอะไรมันก็จะต้องจ่าย Robux Robux อย่างเดียวเลยนะครับทุกคนอย่างที่รู้กันเลยว่า map พวกนี้เนี่ยค่อนข้างจะทำมาดูด Robux อย่างเดียวเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปเลยนะไม่ว่าเราจะกด hotkey หรือว่าเราจะกดอะไรก็ตามนะครับทุกคนทุกอย่างจะต้องจ่าย Robux นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่านะแต่ก็นั่นแหละน้องๆหนูๆบางคนก็ดูๆหน่อยนะครับบางคนอาจจะแบบว่ามองไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเดี๋ยวไปกดเผลอกดโดนแล้วก็กลายเป็นว่าแบบเสีย Robux กันไปเปล่าๆนะครับทุกคนเนี่ยเห็นปะคือเดินชนอะไรก็จะต้องเสีย Robux หมดเลยนะครับทุกคนอย่างที่เห็นเห็นเลยนะ map มันก็เขาเรียกอะไรนะทุกคน map มันก็ดูสร้างสรรค์ดีนะครับทุกคนแบบว่าเป็น obby ไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ติดที่ว่าโฆษณาให้จ่าย Robux เยอะไปหน่อยนะครับทุกคนผมก็มองว่า map นี้มันก็ดูน่าสนุกดีนะครับทุกคนดูทุกๆหนึ่งนาทีที่เราเดินผ่านหรือว่าทุกๆห้องที่เราเดินผ่านเนี่ยจะต้องมีการจ่าย Robux เสมอเลยนะครับเนี่ยเห็นปะเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อกี้ตรงนั้นจ่ายตรงนี้ให้จ่ายอีกแล้วนะครับมันก็เหมือนจะสนุกนะครับทุกคนแต่แบบว่าผมมองว่ามันค่อนข้างจะให้เราจ่ายโลอะไรอะโอเคเหมือนผมจะเรียบร้อยนะทุกคนเหมือนผมจะเดินไปผิดทางนะสำหรับ map นี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนถ้าใครอยากลองเล่น obby เนี่ยก็สามารถลองเข้ามาเล่นได้นะทุกคนแต่ก็อย่างที่บอกเลยต้องระวังในส่วนของการจ่าย Robux นิดนึงนะครับน้องๆหนูๆบางคนอาจจะไม่รู้แล้วเผลอกดไปโดนนะครับตรงนี้ต้องระวังกันด้วยนะต่อมานะครับทุกคนคือ Find the เก้าสิบเก้า คืนในป่านั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าหา เก้าสิบเก้า คืนในป่านะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดูมีคนเล่นอยู่ยี่สิบห้านะครับทุกคนดูน่าสนใจอยู่นะโอเคตอนนี้เราอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วก็อย่างที่เห็นเลยนะครับอย่างที่ผมเพิ่งบอกไปเมื่อกี้นี้เลยก็คือว่า map ส่วนใหญ่ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยหรือว่า map พวกเลียนแบบเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นขายของซะมากกว่านะครับทุกคนดูคือไม่ว่าเราจะกดอะไรเนี่ยก็จะต้องเสีย Robux หมดเลยนะครับทุกคนก็ map นี้ผมไม่แน่ใจว่าเล่นยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวขอดูหน่อยนะคือแบบว่าทุกอย่างที่เป็นปุ่ม hotkey ข้างล่างเนี่ยไม่สามารถกดอะไรได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็อย่างชอบมีอินไว้เชิญเพื่อนเข้ามาให้เรากดประจำเลยนะครับแล้วก็พวก favorite game นะครับทุกคนแบบว่ากดรายการโปรดเกมเนี่ยเหมือนจะชอบบังคับให้เรากดตลอดเลยนะครับโอเคเหมือนอันนี้มันจะให้เราหาของไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเห็นปะก็คือเราจะต้องหาของให้ครบสี่ สิบสาม ชิ้นนั่นเองนะครับถึงจะได้อะไรอะไฮอยู่เอ่อถึงจะได้สำเร็จ quest นะครับทุกคนก็น่าจะประมาณนั้นเลยนะก็ให้เราหาของที่เกี่ยวกับ เก้าสิบเก้า คืนในป่านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาสักเล็กๆน้อยๆนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคน map นี้ก็เหมือนกับแบบว่าไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นนะครับไม่ได้มีกวางไล่ไม่ได้มีอะไรนะครับเพียงแค่ว่าเป็นเกมเหมือน puzzle ให้เราหาของที่เกี่ยวกับเก้าสิบเก้าคืนในป่าใน map นี้นั่นเองนะครับพอหาครบเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้อะไรนะครับทุกคนแต่ผมก็ขออนุญาตไม่หาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลามากๆเลยนะครับทุกคนโอเคจากที่ผมลองเล่นดูมาหลายๆ map นะครับทุกคนผลปรากฏว่าส่วนใหญ่ map ที่ทำเลียนแบบเนี่ยจะเป็น map ที่เอาไว้แบบว่าตก Robux ของคนที่ไม่รู้นะครับทุกคนส่วนใหญ่เลยเพราะว่ามันจะมีการขายนู่นขายนี่ทุกวินาทีเลยนะครับถ้าเป็น obby เนี่ยก็คือทุกด่านก็จะมีการขายนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไปเล่นพวก map เลียนแบบพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังด้วยนะครับทุกคนอย่างที่เคยเห็นเลยว่าก่อนหน้านี้เหมือนจะมีข่าวของการทำ map เพื่อดูด Robux และก็ต่างๆนะครับทุกคนสำหรับน้องๆหนูๆบางคนเนี่ยก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับในการเล่น map อะไรพวกนี้นะครับทุกคนมันค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือว่าคนที่อาจจะยังดูแลในส่วนของทรัพย์สินหรือว่า Robux ของตัวเองยังไม่ได้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้เลยนะครับทุกคนถ้าหากตรงไหนที่ผิดพลาดเนี่ยผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย